จะหลุมยิงมันยิงมันยิงมัน
โอ้
ตายแล้วตายแล้วช่วยหนู
ช่วยพี่เลยช่วยพี่เลย
ช่วยพี่
ช่วยพี่เลยช่วยช่วยช่วยพี่เลยช่ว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 ยอุ้มพี่ดิอุ้มพี่อุ้มพี่อุ้มพี่มันมีอุ้มไงมันมีอุ้มอุ้มลงไปอุ้มลงไป ฝั่งช่างอุ้ม นี่ไงมันมีฝั่งช่างอุ้มไงอุ้มเป็นลูกเลยอย่าลืมเปลี่ยนเพลงเพื่อให้ด้วย ตอนนี้หนูน้องเมย์ก็อยู่เมืองไทยใช่ปะ
อยู่ไทยค่ะตอนนี้ยังกลับจีนไม่ได้ค่ะ
ไอ้เป็นของเจียงเหรอพี่ก็เป็นของเจียงเหมือนกันพี่มีเชื้อเจียง
เอ้ย มีคนตามเรามาด้วยแหละพี่โจ้
เชื้อจริงเชื้อจริงกับเชื้ออะไร
เชื้อเจียง เชื้อเจียงเป็นของเจียงอยู่โมทงหำไหล
พี่โจ้มีคน ตามเรามา
ไอ้พวกนี้
Watch out! Watch out!
เว้ยมีของล้มหมุงเตี้ยวเตี้ยวเราชนะเราชนะทุกคน
อ๋อเราไม่มีรถด้วยสวย
ใช่
เอาปืนพกยิงมัน
นี่ท่าน
เฮ้ยมีคนขับรถพี่โจ้
ชิปให้แล้วไอ้เอง
โอ้โอ้ย เอ้ย อย่าไปทำตัวน่าสนใจให้มันผังไป
เฮ้ย
นี่แหละไอ้แมคคาเรนครั้งนี้แหละ
มีคนหรือเปล่า
เปรียบเสมือนว่ามันไม่เห็นเรา
เฮ้ย มันขับ
ไอ้ห่าแล้วจะไปยังไงนาที
ไหนอะรอบด้าน
ข้าม
เนี้ย
เลย
เลย
ขึ้นมากล่องแล้ว
เฮ้ไป
มีปืนก็ดูแลตัวเองนะชิคให้แล้ว
โอ้พี่มันกลับมาแล้วพี่โจมันกลับมา
ต้องเอาบังแล้วล่ะ
มันลงน้ำแล้ว
ไปก่อนเลยนะไปก่อนเลยนะ
พี
ไปก่อนเลยนะไม่ต้องห่วงผักขานะ
่หนูกระสุนบ่เยอะหรอกนะพี่หนูกระสุนไม่เยอะนะ
ก็อย่าไปยิงมั่วซั่วสิ
หนูก็บ่ได้ยิงมั่วหนูบ่ได้ยิงมั่ว โอ้กระสุนหนูหมดแล้วพี่ตามมันต่อบ่ได้แล้วหมดทุนนัดแล้วพี่จะไปไหนพี่หนูโดนเจ็บหนูเจ็บหนูโดนปืนพกยิงพี่หนูโดนปืนพกยิงหนูบอกมีกระสุนแล้วพี่จะให้หนูยิงอะไร
อกทงไว้นะอกทงไว้นะอกทงไว้นะ
อ๋อ ยิง
อกทงไว้นะ
โอเค
ไม่ต้องยิงเดี๋ยวชงมันเลย
อกทงอกทงแล้ว อกทงแล้วนั่งงานได้รถอีกหนึ่งครั้ง
ไปไปไป มันไม่มีอะไรเลย
มาเดี๋ยวพี่ขับให้ครั้งนี้หนูไปครั้งนู้นเลย มา
อนาคตแชมป์มันต้องว่องไวอย่างนี้ล่ะ
น้องเมย์พี่บอกเลยว่ามันจะวุ่งอย่างนี้ทุกเกมแหละ
อุ้ยมีคนอยู่บนบ้านอย่ายิงเฮานะอย่ายิงเฮา
เอาดิเข้าดิพี่มานะมีปึง
พี่หนูกำลังจะหลบมันอยู่
เอาแล้วไม่เอามึงอ่ะเอา
เอาหนูไม่มีปืน
แล้วพี่มานะอีมีปึงอ่ะเอา
ใครมีปืน
โอ้โหพี่มันนะอีก็มีปึง
เฮ้ย พี่โจเราต้องเอามาแล้วแหละพี่โจ
ต้องเอาดิไม่เอาได้ไงมันเหลือแค่สองตัวน่ะ หนูยิงดิข้างหน้าน่ะ
หนูไม่มีปืน
เนี่ยเหลือตัวเรียวเนี่ยเหลือตัวเรียวเหลือตัวเรียวเนี่ยเหลือตัวเรียวรอก่อนนะขึ้นไปพร้อมกันนะรอสี่คงนะรอสี่คงน้องเมย์กลับมาน้องเมย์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 กลับมานี่น้องเมย์กลับมานี่
โอเค เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่ เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่
อันนี้มังบอกอันนี้มังบอก
ก่อนนะ
มันอยู่ข้างบนบ้าง
เขาอยู่นี่หรือเปล่า
น้องเมย์กลับมาหาพี่ก่อนน้องเมย์จ๋าน้องเมย์กลับมาหาพี่ก่อน
กลับอยู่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 กำลังไปเดี๋ยวพี่กำลังไป
มันหมดแล้วนี่
มันยังไม่หมด
มันหมดแล้วนี่พี่
อันนี้มันบอกนะ
ก็เนี่ยตัวนี้แหละที่เราเห็นบนบ้านนะ
อ้าวเหรอ
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
อ้าว
มันบอกมันใส่ซุกลูกเสือเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันลูกเสือสำรอง เห็นไหม
ไม่เขาคือโครงเขาใส่หมวกสีเขียว
บอกอาจจะใส่หมวกสีเขียว
ห มวกไดโนเสาร์สีเขียว มีหนามบนหัว พี่โจM4 อยู่หน้าโกดังพี่อะ ออกมาหน่อยนึงใช่
ลุยมังเลย มันยิงเฟียด้วย
อุ้ยยิง flare ด้วย
แฟร์ไง
ไป
บอดยิง flare
ผักขา
มา
ด้วย
บอกว่าบอทน่าจะบอทยิงแฟร์แหละ
ตามมาเลยตามมาเลยตามมาเลยเดี๋ยวพี่จัดการเลยพี่นำให้พี่เป็นผู้นำที่เลยอุ้ยอุ้ยละอะไร
อุ้ยอุ้ย
อย่าโอ้ยชี มันมีอุ้ยผักขา
บงเคง
ลงมา
แตะได้ป่ะ
ลงมา
ทำไมเราไม่มีเกาะแล้วทำไมเราน็อกเร็วจังเลยอะ
เดี๋ยวหาให้ เดี๋ยวชุบได้ชุบได้ โอ้ยใครปาระเบิดมา
เฮ้ยใครปาระเบิดอ่ะ
บอกแล้วว่ามีควงปาระเบิดมา
เข้าไปในรู
ปาถึงเหรอ
ขา
เข้าไปในรูไม่ใช่มันมีซ้ายมือด้วย
ผักขามานี่
ขนาดพูดธรรมดายังเหนื่อยแล้วอุ้ย
โอ้
เอาอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ย
ยตาย
โอ้โห
กูเอ้ย
พี่โจ้ รอหนูหน่อยได้ไหมอุ้ยเดี๋ยวนะออกก่อน
ไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ยเกาะไม่มีสโคป
หนูต้องไปยังไงเขาอยู่ไหนพี่ซ้ายขวา หนูเดินทางไหนได้บ้างดีกว่า ดูระเบิดอีกแล้วระเบิดอีกแล้วไอ้ตัวนี้
ชมหลังมี
มันอยู่ตรงโอ้
โอ้โห
เกินไป
ออกไม่ได้เลยโยม ระวังหลัง
โอเคโอเค
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหนวะมันออกไหมมันออกไหม
หลังไต
ไม่ใช่หนูก็ว่างั้น
ชุบไล่ชุบไล่ไม่เป็นไรชุบไล่
ทุบได้ เอายาไหมผักขา นี่ยังไงปืน
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ยเห็นแล้วมันอยู่บนเคง
เดี๋ยวพี่โจกระสุนเขียวกำลังเดินทาง เคนฝั่งไหนอุ้ย M4 จะอมนี่หว่า
เคงโอ้ยความชิบหายเกิดขึ้นแล้วกระสุนเหลือ13 เมก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณเมย์คุณเมย์คุณเมย์
หมกแล้วหมก
เดี๋ยวหา
โอ้โหมันไปไหนไม่ได้เลยตอนนี้
แล้ว
เดี๋ยวนะแป๊บนะ
มันออกไปไหนไม่ได้เลย
อยากไล่กระสุนเขียว
เดี๋ยวกำลังเอาไปให้กำลังเอาไปให้ครับรอแป๊บหนึ่ง
มีสะขบ
กำลังสโมก
โอ้ยระเบิดมาอย่ามาอย่ามาระเบิดมา
มันลงไม่ได้ รอ โอ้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  โอเค
มีสะขบถ้ามีสะขบก็จะรีมากเลย
ไป
โอ้ยเห็นแล้วโฮเลอ
ไม่มีอะไรเลยตอนนี้ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย
อัน นี้แบ่งครึ่งอ่ะ
เตียงเกี้ยว thank you very good thank you very well
เหนื่อย วะ
อุ้ยต้องเก็บไอตัวบนเคนให้ได้
โอ้ยร้องไห้ไม่รู้จะร้องยังไงแล้วน้ำตามันจะเป็นใส่เรื่องแล้วตัวบงเคียง จะอมข้างหน้ามี
เฮ้ยมี
โอ้โหระเบิด
นอก
เฮ้ยบนเคนน็อกครับ
นี่ เย่เย่เย่โอ้แจ๋วแหววเหลือข้างหน้าเรา
นายอย่ามาเล่นกับ red dot เรา บอกแน่
เอ้ย
จริงๆพี่ก็ไม่อยากจะบอกความลับหรอกว่าพี่ยิงหัวมาไปสองนัดเมื่อกี้ เมย์ สองเมย์เลย
ครับครับ
หนูพี่เชื่อใจหนู
เอายังไงครับ
หนูวิ่งนะ
พี่จะให้หนู
หนูวิ่งออกไปข้างนี้นะวิ่งไปตรงนี้หนูวิ่งตามไรอย่างนี้เลยวิ่ง
อ่าโอเค
เดี๋ยวดูที่พี่ทำเครื่องใหม่นะตึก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 โอ้ยชิคหายแล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ อ้าว นี่แหละครับค่ะ
มาไหนจังไหนอีกเนี่ย
มันมีขวามือเลยไง
มาจากไหนอีก
โอ้มันน่าจะดังแล้ว
ไม่พี่ไม่
มันน่าจะดังน่าจะดังนอกหนึ่งนอกหนึ่ง
แสดงว่าตัวบนเคนยังไม่ตายมันไปชุบเพื่อนมันมา
หนูฟังพี่นะน้องเมย์ฟังพี่นะตั้งใจฟังพี่ดีเลย
มันนอกหนึ่งนอกหนึ่งมันตายแล้วมันตายแล้ว
น้องเมย์ น้องเมย์จ้า
หมดแล้วหมดแล้ว
ตายแล้ว
น้องเมย์จ้า
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เมย์ตั้งใจฟังพี่ให้ลีลี ในระหว่างที่พี่วางแผนกันอยู่พี่เห็นเต็มทุกอย่างเลยพี่กาชาออมเรื่องรู้ทุกอย่างแต่น้องเมย์ซึ่งยังไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างเดินเข้าไปดุ่มดาวดาวลาลีลุมแล้ว ทำไมน้องเมย์ไม่รอพี่พี่กำลังนี่หนูปึกแมปรู้สิพี่ทำแมปกลางขากลางแข็งเอาไว้แล้วทำไมหนูไม่รอพี่เลย เราอุตส่าห์ฝ่าฟัง
ไหนอ่ะ
หนูดูดิ
ไหนอ่ะพี่ทำอ่ะ
หนูปึก
นี่ไงมาเหลืองนี่ไง
พี่กำลังทำสัญลักษณ์ให้หนูกับชะอมวิ่งเพื่อพี่จะได้หลอกล่อมันตรงนี้
ไม่มัน
มันออกข้างหน้าไม่ได้ไงเพราะว่ามันมีขวา
แสดงว่าตัว ไม่ตัวที่
นี่
พี่โจบอกว่ามันอยู่ไอ้เท้าเคนใช่ไหมตรงไอ้นาเคนอ่ะมันกลับไปชุบเพื่อนมัน
โอเค นี่ น้องเมย์ ไม่ใช่น้องเมย์น้องเมย์
มันวิ่งหนีไปแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
น้องเมย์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 ตั้ง
มันเหลือสองตัว
น้องเมย์ตั้งใจฟังพี่อีกรอบนึงนี่ หนูเดี๋ยวพี่ทำแผงประกอบคำรับสาระลูก
เอา
นี่
นี่ม
อีกอ่ะ
รถ
ันอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
เอ้ยอีกแล้วอีกแล้ว
นี่แล้วว่ามันอยู่ตรงล็อกนี่ตัวหนึ่งนี่
อ๋อ
ส่งไอ้ตัวบงเคงนาง หนูเห็นตุ๊กตุ่งนุ่งไหมพี่ซ้ำไปแล้ว
ทำไมไม่เห็นทำไมมันไม่เห็นมันขึ้นคิวอ่ะ
ไล่แล้วหนูไล่คิวไปแล้ว
เอายาเอายา เอายา
นี่
แป๊บนึงเอายาก่อนพี่แป๊บนึง
เดี๋ยวพี่จะพาไปรู นี่
ใช่
ไหนๆก็ไหนๆละ
ดุกดิกดุกดิกอยู่นี่มึงดุกดิกดุกดิกอยู่นี่
ดู ก็ถึงเราจะได้
เฮ้ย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 เดี๋ยว
จังเลย
มีบักกี้ตรงนี้
โอเคเขาได้ทำการเหาะเหินเดินอากาศ
นี่คงจริงมงทงอะไรเนี่ยทำไมมังเนอเนอ
ไม่เอาแล้วคนจีนเหนื่อยเหลือเกินเป็นเสียงแบบนี้ดีกว่า
เจ็บจงต้องร้องให้ขอชีวิต อุ้ยยังไม่หยุดอีกเหรอ
อย่า
ยังไม่หยุดอีกเหรอ
เหมือนเขารู้อะดูดิเขาไม่ต้องให้เราเสี่ยงชีวิตลงไปเอาด้วยเนี่ย
มีอะไรบิวป่ะ
ไม่ sniper ด้วยมันตัวนี้
นี่เป็นยังไงน็อกไปสิ นี่จะเอากับอ้วนจริงๆ
โสยิงจังเองเนาะ พี่โจตอนนี้หน้าด้านมากเลย ยิงหนู พี่มันไม่ใช่ของเรา พี่
พี่ถึงบอกไงว่าเราจะเลี่ยงตรงไหนนี่
นี่เลยแอ่งกระทะตรงนี้ นี่เลย อยู่ชิด
มันไม่แจ้งเตือนก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะทำแบบว่าเป็นปมหมกเลย
กดคงชั่วร้าย ให้เจ้าตายวงไปให้หมดหน้าบัดนาว
เฮ้ยหนู
พี่โจมีคนมาข้างหน้าเรา
ยิง ไปเมย์ขึ้นรถ
พี่ไป
นี่มั่งใจเลยว่านะ
ไม่มั่นใจอะไรเลย
เอามังตรงนี้แหละ
โอเคได้เลย
นั่นไงมันมีบักกี้มาเห็นปะ
พี่ไปไหนแล้วทำไมไม่เห็น
หนูไม่ปิดประตูยุงเข้าเดี๋ยวมันก็ไปเจอตี้อื่น
มันยิง
ไม่ต้องห่วงหรอก
ก่อนนะ
เดี๋ยวมันก็ไปเจอตี้อื่น เห็นไหมล่ะ
ไม่ใช่คันนู้น
เดี๋ยวมันจะเอาเราไว้
มันชุบกันได้มันชุบกันได้
ใครชุบกันไล่
โอ้โห คนที่พี่โจยิงน็อกไง
ตัวที่พี่โจยิงน็อก
โอ้ยพี่ซ้ำไปแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่คิวฟีดขึ้นอยู่ ที่ชื่อไอ้นี่ไงที่วัดตะไนกันสามชาตินะ
เอาเหรอ
มันมีใครเขามาปาอะไรใส่เราเนี่ย เออ
มันอยากยิงให้มันยิงไปอยากยิงให้มันยิงไปยิงไปเลยหรือจะทำอะไรก็ทำ ร่างกายอ้วอุทิศให้ลื้อไปแล้ว
ดูเขายืนดูเขายืนรอดิโอ้โห
ยืนยิงฟรีๆเลย สบายใจเลย
ถ้ามันยิงรอดได้นี่ก็ดี เอียงคองอเข่าขนาดนั้น นั่นอ่ะ เฮ้ยโดนวงกินนะโดนวงกินนะจะออกไม่ออกจะออกไม่ออกจะออกไม่ออก
เฮ้ยซีทีว่ะชง
จังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ยังไงหนูว่าเขาจะต้อง
อะไรน้องเมย์ไม่ไป
เอาก็พี่ ทำท่าจะไปอ่ะหนูก็จะไปอ่ะ
ต้องทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ต้องทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
พี่ฟังเสียงไอ้แก๊กกิ้งกิ้งให้ดีๆนะหนูจะได้วิ่ง
พี่เป็นคนปาไปใส่มันเองนั่นแหละ ตรงนี้แหละน้องเมย์
ไปเข้าวง
ไป ไปอยู่ไปอยู่ กำลังไป
เหน่งเหน่ง15 คง
เฮ้ยทำไมสโมกมัน
โอ้โห
ปา
เวียงคงไง
มันปาสโมก
มันเวียงคงไงเราอยู่ตรงนี้ได้ไหมมันเป็นแอ่งโอ้อยู่บ่ได้อีกสินะ
ไม่ได้ไม่ได้
เอายังไงดีโอ้นี่ไงนี่ไงยิง
นี่ไง
ยิงเลยตรงนี้เลยหลุมในหลุมในหลุมยิงยิงมันยิงมัน
โอ้
ตายแล้วมันตายแล้วพี่โจ้อยู่
ช่วยพี่เลยช่วยพี่เลย
โจ้ช่วยพี่
ช่วยพี่เลยช่วยช่วยช่วยพี่เลยช่ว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 ยอุ้มพี่สิอุ้มพี่อุ้มพี่อุ้มพี่มันมีอุ้มไงมันมีอุ้มอุ้มลงไปอุ้มลงไป ฟังช่างอุ้ม นี่ไงมันมีฟังช่างอุ้มไงอุ้มเป็นลูกเลยอย่าลืมเปลี่ยนเพลงเพื่อใครเลย เฮ้ยหนูจะลืมฟังช่างอุ้มไม่ไล่นะของลีนะ
กดทันอยู่
พิมพ์ไว้ในกกลัง หนูระวังไว้ข้างหลัง
หนูสมองแล้วหนูไม่มีเลือดหนูเติมยาอยู่
เหนื่อยนี่ไม่พอยังเหนื่อยแบบเหนื่อยฟังโชว์พูดจีนตอนนั้น
ระเบิดเหรอทำไมหนูปาไม่คือไม่พ้งคอ
ใช่ ไม่รู้หนูมองไม่เห็นหรอกหนูปาไปมั่วๆ โอ้โห สโมกเยอะจริง
ทำไมเราไม่เห็นสโมกวะ
ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
เขาอยู่ตรงไหนแล้วคุณไม่เห็นป่ะ คุณไม่เห็นไหม กินยาน้ำรอเลยละกันเขาอยู่ข้างรถหรือเปล่านะ
ต้นไม้บัง
ต้นไม้บัง
ชมต้อง เดี๋ยวดูให้แป๊บนึง
มันเป็นเนินอะไรมันเป็นเนินอะไร
ใช่ใช่มันเป็นเนินมันมองไม่เห็น
หนูดูของพี่ได้ไหม
เดี๋ยวดูของพี่โจ้
มันเป็นแอ่ง
โอ้ยมันไม่เห็นนะเพราะแบบใช่ใช่มันไม่เห็นเพราะมันเป็นเนิน
น้องเฟซค่ะไม่คุณแม่ค่ะ
เฮ้ยเห็นแล้วพี่โจ้
โอเค
คนนี้หมดแบบ
ลากลากลากโอเค ไม่ตายเลยนี่นะ
ถ้าเราชนะไล่มันจะเป็นประวัติศาสตร์ชักไทยเลยนะอยู่อาเลเบก
หนูสามารถคิดต้นไม้ข้างหน้านี้ได้ไหมสโมกบังอยู่
ไม่ไล่ ไม่ไล่
อ๋อไม่ได้แล้ว
หนูมาเล่นตรงพี่ไล่
ตรงที่โอเค โอ้พี่ชอบเขียว โอเคพี่ โอ้ต้นไม้พี่ต้นไม้
ดึงยาอย่าประมาทหนูถอยลงมาเล่นในร่องเรือ มีระเบิดว่า
ไม่มีหมดแล้ว
ปาระเบิดก็ยิงมือขักเลยนะ
เฮ้ยเขาปาสโมกด้วย
เมย์มาทางเดียวกันนะอย่าแยกนะ
แป๊บนึงพี่เติมยาอยู่พี่แป๊บนึงแป๊บนึง
ไป
โอเค
โอเคไปหนึ่งสองสามพี่หนูเดินให้พี่
ไป หนูอย่าเดินระเบิด
หนูไปได้เลยหนูไปได้เลย
อย่าโอ้ยลูกไออาแอลูกเลย ชนะได้ไงวะกู
หนีแบบ
อะไรกัน
หนีรอดตาย
เกมนี้จะต้องถูกตัดเป็นคลิปวิดีโอ
สุดยอดไปเลยเราได้ทำการ ออก กิ้งก่าบาล่าหนึ่งเกม
นี่ของจริงที่เป็นหวักครับจมูก
เป็นเกมที่เราสนุกสนาน
ชนะได้ยังไงวะ
ตายมา
ขอบคุณฟังก็เป็นเงงได้ไหมได้ไงขอบคุณครับวัยรุ่นมะเขือยาวขอบคุณน้องปอยด้วย45เราลูกใหม่เซ็กซี่อะไร โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราเอาชนะได้ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับแล้วพบกับความสนุกกับคลิปต่อไป เจอกัน